ให้ฟัง อันนั้นก็เขียนไปในกลุ่มว่าข่าวโมตกเรือนักข่าวโทรมาถามกันอันนี้เรื่องจริงหรอเป็นห่วง
อืมอืม
พูด ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
คือคนที่เป็นอดีต เขาเรียกว่าอดีตผู้จัดไม่ใช่อดีตหรอกเป็นผู้จัดการนั่นแหละ ก็บอกเราว่าโทรกลับมาด้วยน้ำเสียง เหมือนคนไม่เกิดไม่ได้น้ำเสียงเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นน่ะน้ำเสียงปกติแล้วก็บอกว่า
อ่า
ตกจริงเธอแล้วนี่ก็ถามว่าแล้วตกนานหรือยังทำไมถึงได้ตกเพราะว่าเพิ่งคุยกันเองมันตกตอนไหนมันไปพลาดท่าไหนตก
อืม อืม ครับ นั่นน่ะสิ
เขาก็ให้ feedback กลับมาว่าเธอยังไม่ต้องรู้เรื่องเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันหาเองนี่ก็บอกว่า ทำไมเธอหาเอง
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้คนรู้
ทำไมเธอต้องแล้วทำไมแล้วนี่ถามว่าแล้วแจ้งใครหรือยังเขาบอกว่าแจ้งหน่วยกู้ภัยแล้วหายไปนานแล้วใจคอไม่ดีเลย ก็เลยบอกกับกติกว่า งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไป นางก็ตอบกลับมาว่าไม่ต้องมาหรอกอยู่บ้านไปมาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไม่ต้องให้นักข่าวรู้
อ่า อ้าวทำไมอ่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไม่ให้นักข่าวรู้
ก็นั่นน่ะสิก็คือ
ถ้าเป็นปกติเราจะรู้นิสัยโมนะนี่พี่จะรู้นิสัยโมว่า
ครับ
ปกตินิสัยแตงโมนะจะไม่ชอบให้ใครเข้ามา วุ่นวายหรือจู้จี้จุกจิกแต่ข่าวแบบนี้เราเชื่อว่าโมไม่ปิด
อืม
เพราะโมต้องการความช่วยเหลือ ดังนั้นพอเรารู้ข่าวปุ๊บเราก็เลยโพสต์
อืม
เพื่อที่ให้ทุกคนรู้อย่างน้อยเนี่ยได้มีคนไปช่วย
อ่าจริงอันนี้คือจริงเพราะว่าถ้าสมมติไม่ให้คนรู้ทีมที่จะช่วยเหลือถ้าสมมติมันไม่เพียงพอล่ะถ้ายิ่งกระจายออกไปอ่ะคนก็จะได้มาช่วยกันมากขึ้นหลายๆหน่วยงานอาจจะติดต่อ
แล้วบนเรือ 5คนนะฮะ
อืม
คนที่เราไว้ใจได้ที่สุดคือเราคิดว่าเป็นกติก
อืม
แต่พอกติกมาพูดเสียงน้ำเสียงนิ่งๆเย็นๆแบบนี้เราก็เลยเริ่มแบบ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามันมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าแล้วทำไมเวลาเล่าอ่ะอันนี้เราพูดตรงๆเนาะ
ครับ
ทำไมเราถามแต่เพื่อนคนนี้กับเพื่อนคนนี้มันไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วทำไมต้องเซตกันว่าจะพูดแบบนี้แบบนี้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุเราไม่เข้าใจตรงนี้อันนี้เมื่อคืนเมื่อวานอยู่กับอโมมีนา
อืม ครับ
อยู่กับคนใกล้ชิดทุกคนที่เป็นเพื่อนที่ชิดใกล้ชิดโมก็เลยคุยกันว่า ทำไม มันมีการคุยกันว่าแบบจะต้องบอกกับตำรวจไว้ยังไงหรอทำไมต้องเตรียมไว้อย่างนั้นเลยหรอ
แล้วเขามีได้เล่าเหตุการณ์อะไรบนเรือก่อนที่พี่แตงโมจะตกลงไปไหมครับ
ไม่เจอพี่ก็ไม่อยากเจอเมื่อวานพี่ไปพี่ก็ไปแต่หาพี่ก็ไปหาพี่อยู่ทางพี่จูนพี่เปิ้ล
อืม
แล้วก็อยู่กับโมมีนาแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆ
ครับ
คือถามว่าอยากเจอกติกไหมคือตอนนั้นก็คือนอยอะว่าแบบ
แล้ว
ทำไมทำแบบนี้แล้วก็พอเห็นคลิปที่ตำรวจอะสัมภาษณ์
อืม
เราก็มีคำตอบอยู่ในใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันเป็นอะไรทำไมถึงได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
คือตอนแรกทุกคนโทรมาหมดคิดว่าโมฆ่าตัวตายเหรอ
อืม
พูดตรงนี้เลยไม่มีทางฆ่าตัวตายแน่นอน